นี่ ดูลวดลายครับ วนไปวนมา สุดท้ายก็ตีนะครับ มา สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้เอาเป็นหยกเพชรนะครับ มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในป่าภูเขาก็ติดแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวตน ตัวนี้คารมดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปตอนที่กล้องที่ติดเพนียดไป เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ ก็ใส่อยู่อย่างนี้นะทุกคนดูดิ ตรงนี้ก็เป็นตีนภูเขานะ พอดีขับรถผ่านมาได้ยินเสียงตัวนี้มันคารมดีไง จอดฟัง ก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปในข้างในในป่านะครับ นี่ โอ้ ตัวนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็มาร่วม หลังจากมาร่วมแล้วก็นั่นแหละ โอ้โห แล้วก็เข้าตีนะครับ ตัวนี้คารมดีมากๆเลย เดี๋ยวลงมาให้ดูแล้วกันครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไปได้ โอ้ รถมาอีก ได้แล้วนะ
ได้ไหม
เอ้ย เพิ่งได้ตัวหนึ่ง อ๋อ ต่อนกเขาใหญ่
เจอผึ้งบ้างไหม
ฮะ
เจอผึ้งบ้างไหม
ไม่เจอครับ ผมเห็นอยู่ป่ายางคูอะ รังใหญ่อยู่
ผึ้งหลวงนะ
ผึ้งหลวง ไม่รู้เขาตีไปหรือยัง มา ทุกคนนี่ พี่เขามาตีผึ้งนะครับ เรามาต่อนกเขาใหญ่ดู นี่เจ้าหยกเพชรครับ ก็ขันบ้างไม่ขันบ้าง โอ้ย เหี่ยว นี่ แต่ก็เก็บแต้มมาได้ ตัวนี้คารมดีมากๆเลยนะครับ คารมอ่ะ เดี๋ยวมีคลิปให้ดูเลยอะ คารมแบบ ผมถือว่าเยอะแล้วนะ เพราะว่าหลายตัวอยู่ในป่าภูเขามันไม่มีคารมนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยโอเคเลย ตัวนี้น่าจะได้เลี้ยงอะครับ แล้วถ้าเป็นนกต่อนะ คารมยิ่งปล่อยออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่ ดูลวดลายครับ วนไปวนมา สุดท้ายก็ตีนะครับ ทีแรกนึกว่าจะไม่ตี โอ้ย สวยด้วย เสียงกัดๆ นะครับ ตัวเนี้ย เสียงกัดๆ แน่นๆ นะครับ ขันโยนกุกหนึ่งนะครับ เสียงโซนกลางๆ แข้งใหญ่ด้วยอะ ยังมีตัวอยู่ข้างล่างอีกนะครับ ยังไม่ได้ลงเข้าไปข้างล่าง อื้อหือ ดู โอ้โห โอเคครับเนี่ย เฉลยหยกเพชรนะครับ แต้มแรกของเช้านี้นะครับ สวยๆ <laughs> นี่เลย